5 วิธีแก้ปัญหารถควันดำก่อนที่เราจะถูกจับแล้วก็ปรับกันนะคะ วิธีที่ 1 เลยที่เราจะต้องมาแก้ไขกันนั้นก็คือการทำความสะอาดไส้กรองให้สะอาดค่ะ อันนี้จะช่วยแก้ปัญหาได้นะคะ อย่างที่ 2 เลยคือการตรวจเช็คหัวฉีดแล้วก็ปรับตั้งหัวฉีดนะคะ อย่างที่ 3 เลยนั่นก็คือการซ่อมแซมเครื่องยนต์ที่สึกหรอแล้วก็เครื่องยนต์ที่มีปัญหานะคะ อันนี้จะช่วยได้มากๆเลยนะคะ อย่างที่ 4 เลยคือการล้างท่อไอเสียให้สะอาด อย่างที่ 5 เลยคือ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาที่กำหนดนะคะ อันนี้ก็คือ 5 วิธีนะคะ แต่ถ้าใครมีคอมเมนต์เกี่ยวกับวิธีการแก้ปัญหาเรื่องควันรถควันดำนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะ เพื่อนๆจะได้แชร์ไปให้คนที่เขายังไม่รู้วิธีการแก้ไขนะคะ จะได้แก้ไขกันให้ถูกต้องนะคะ ก่อนที่เราจะถูกจับแล้วก็โดนปรับด้วยนะคะ